เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำทีมฟาร์มนะครับเนาะมังกรเนาะนะครับก็ที่เรียกว่าจะทำใน stream แต่ว่าเมื่อคืนก็เลยไม่ได้ทำต่อนะวันนี้ก็เลยทำมาเป็นคลิปให้แล้วกันนะครับสำหรับนะฮะใครที่นะครับ เอ่อซื้อ ไอ ดี มานะครับต้องบอกว่าซื้อ ไอ ดี มาแล้วทีมฟาร์มมันยังไม่พร้อมเนาะเนี่ยเห็นไหมจี้ผมนะครับตอนแรกมัน หนึ่งแสนเก้าพัน ทุกคนนะตอนนี้เหลือ หนึ่งแสนสามพัน แล้วนะครับก็อันนี้เป็น ไอ ดี ของเพื่อนผมนะซึ่งเขาเลิกเล่นผมก็เขาให้ขายให้เนาะแต่ว่า ผมก็บอกว่าผมก็อยากให้เขากลับมาเล่นไงผมบอกเออเดี๋ยวผมซื้อไปเองแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวไว้กลับมาเล่นผมขายให้ราคานี้แหละนะครับราคาที่ซื้อนี่แหละเนาะก็ถ้าคุณหนึ่งดูอยู่นะนะครับก็กลับมาเถอะผมทำทีมฟาร์มไปแล้วเนาะ นะครับอ่ะก็ เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะเพราะว่าตอนแรกทีมฟาร์มเขาไม่มีเลยนะครับเขาเล่นเปิดสกอร์อย่างเดียว นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสมุดเนาะนะฮะสมุดเอ่อ ฟาร์มนะครับอืมก็เหมือนกับว่าวัยทำงานนั่นแหละเพื่อนๆนะ คือไม่มีเวลาเล่นเห็นไหม Arena World Arena นี่คือแบบไม่ได้เล่นเลยนะครับลีกพิเศษเนี่ยแล้วคือตรงเนี้ย ทีมป้อมยักษ์นาทีกว่ามังกรนาทีกว่าเนาะนะครับวันนี้ผมก็ทำทิปเอ่อทีม มังกรก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวนะครับเอ่อถ้าเกิดว่า ไอ ดี มันเริ่มมี monster นะผมมองว่าการฟาร์มมังกรเนี่ยเน้นที่มังกรกับสามหัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะนะครับ อ่ะนะฮะโมมาก็เยอะแล้วเดี๋ยวนะครับฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับใครที่ไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลาฟาร์มนะครับที่ไม่อยากดองเยอะแบบนี้เนาะก็ไปใช้บริการแอปเปิลยิโรดักนะครับไอดีเติบโตแน่นอนนะเพื่อนๆนะ เอ่อตอนนี้มีโปรโควิดด้วยนะครับฟาร์ม เอ่อเจ็ดวันแถมฟรีหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งเดือนเนี่ยแถมฟรีสี่วันนะแต่ว่าใครที่ใช้บริการรายเดือนนะครับมีไต่หอให้ฟรีทั้ง normal แล้วก็ hard ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีทีมฟาร์มเนี่ยนะครับแอดไปทำทีมฟาร์มให้ด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับแล้วก็อยากเติมเกมราคาถูกนะครับนึกถึง Power Pay Powerful Payment นะครับเติมถูกทุกแพ็ค ถูกมากเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับปลอดภัยแน่นอนไม่มี refund นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้อ ไอ ดี มาใช่ไหมแล้วแบบว่าเอ่อต้องการนะข้อมูลการเติมเงินเนี่ยสามารถขอที่ Power Pay ได้นะครับซึ่งที่อื่นผมไม่รู้นะว่าเขาจะดึงข้อมูลแบบการเติมเป็นแบบ เอาให้เราหรือเปล่าเนาะเพื่อไปส่งเรื่องบางทีมันต้องใช้นะครับ Power Pay ทำให้นะครับอ่ะ อันนี้คือข้อดีและถูกด้วยทั้งสองที่อย่าลืมบอกว่ามาจาก BLUECHANEL นะครับผมอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับพาไปดูเนาะสำหรับทีมฟาร์มนะครับในส่วนของมังกรเนี่ยวันนี้จะมาพาไปดูด้วยกันสองทีมเนาะสำหรับบางคนเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีเหลี่ยมเนาะแล้วก็ ใช้อะไรแทนได้เนาะจริงๆ Amazon นะผมทำมาก็กะมาแทนนะครับแต่ว่า เอ่อ Amazon ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า เอ ไอ มันออก skill มั่วนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเอ่อ Amazon มันชอบ skill สามกลางทางเนาะก็ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจริงๆนะนะครับเอา rune ที่เราจะทำให้เรียมนี่แหละนะไปใส่ Amazon แค่นั้นเลยนะครับแค่นี้เลยแล้วก็ทำ crit rate crit rate ร้อย damage หนักๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่เริ่มทำทีมเนาะซื้อมาไม่มี ไอ ดี ทีมฟาร์มอะไรเลย หรือใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แต่ว่าไม่มีทีมฟาร์มเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆมากดแว่นขยายก่อนนะครับ การตั้งค่าเนี่ย ตรงนี้เลือกเป็น no นะครับผม เออขอไป <laughs> เลือกเป็น on นะเออเลือกเป็น on นะครับ ก็จะเป็นการแสดงความเร็วในการโจมตีเนาะมันก็จะได้เลขแบบนี้มานะครับ มันจะทำให้เราในจัด rune ได้ง่ายเนาะนะครับ แต่ถ้าไม่เกิดไม่ตั้งเนี่ย มันก็จะไม่มีบอก มันก็จะบอกแค่เลเวลสี่สิบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเปิดเป็น on ซะนะครับผม จัด rune ง่ายเลย จากนี้เพื่อนๆจะเห็นลำดับการออกนะฮะ เออลำดับการออกมันก็อยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งเราต้องให้ตัวนี้เป็น lead นะครับ เพราะว่าได้ damage เพิ่มใน dungeon สามสิบสามเนาะนะครับ ตัวไหนก็ได้เนี่ยสองตัวนะสลับกันไป แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ตัวเนี้ย ก็ต้องเอาดูดซ่วมน้ำนะครับ หรือเจ้าไบสัน เออไม่ใช่ไบสันดัสซิมน้ำเนาะนะครับ อาจจะเป็นร่าง collab หรือร่างนี้ก็ได้เนาะ ตัวที่ออกตัวแรกจะเป็นจากไฟนะครับ แล้วก็นกเนี่ยจะโยนนะครับ นกจะโยนไปไหน นกจะโยนมาให้ตัวนี้เนาะ ซึ่งนะครับหลักการเล่นหลักการทำ rune เนี่ย ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เปิดเกาะแตก ตัวนี้ skill เสร็จปุ๊บ พอตัวนี้ skill เสร็จนะครับ นกเนี่ยมันจะโยนมาให้มอนตัวที่เกรดต่ำสุดนะซึ่งไอตัวนี้มันออกก่อนถูกไหมไอตัวนี้มันเพิ่งออกนะครับ เกรดมันจะต่ำกว่านะครับ มันก็จะโยนมาเอาไปเตะปุ๊บ ไอตัวนี้ก็จะโยนมาให้ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิดฉากบอสเนาะ หลักการ step ฟาร์มก็จะประมาณนี้ บางคนถามว่าพี่ทำไมนกผมมันโยนมั่วนะครับ อ่ะ ก็อาจจะลอง test นะครับ เนาะทำ speed ประมาณผมก็ได้นะ จากไฟนะครับสามไฟ ถ้าเกิดว่าแม่นเยอะๆได้เนี่ยยิ่งดีนะแปดสิบห้านะครับ หรือว่าตรงนี้ใครถ้าเกิดว่าทำเป็น crit damage ได้ก็ดี แต่ถ้าทำไม่ไหวก็ crit ร้อยก็ได้ครับเนาะ ก็ใส่เป็น rune ไฟนะ damage สักร้อยยี่สิบนะเพื่อนๆนะ ขอสักร้อยยี่สิบนะครับ ขั้นต่ำนะ มันจะทำให้ เอ่อผ่านค่อนข้างชัวร์นะ เวลาออก skill นะครับ มัน skill มันจะได้ไม่มั่วเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะ นะครับ ตัวที่สองเนี่ย ถามว่า crit rate ร้อยได้ไหม crit rate ร้อยได้ยิ่งดีนะเพื่อนๆนะสำหรับเจ้าไคเนาะ หรือว่าดัซิมนะครับ crit rate ร้อยได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ crit damage หนักๆไปเลย attack หนักๆไปเลยนะครับ rune ที่แนะนำก็เป็น rate base เนี่ยครับ หรือว่าดาบกับโทสะนะครับผมเนาะ ก็จะเน้นไปทาง damage นะครับเนาะ speed มีนิด speed ต้องมีนะ เออ ตัวนี้อาจจะต้องทำ rune เหนื่อยนิดนึง เน้นทำแรงไปเลยนะตัวนี้นะครับ เท rune ให้มันไปเลยเพื่อนๆ crit rate crit damage attack speed นะครับ speed ตัวนี้ผมทำไว้ประมาณ เก้าสิบห้า เนาะ แล้วก็ artifact นะครับ artifact เนี่ย damage ทำใส่ธาตุไฟนะนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็จะเป็นนะครับ skill สองนะ crit damage บวกนะครับ damage แรงตาม attack เนาะถ้าเกิดหาได้นะ แต่ว่าไอดีเนี่ยนะครับ rune กับ flag มันไม่ค่อยมีมันก็เลยได้ประมาณนี้เนาะนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการูด้าแสงเนาะนะครับการูด้าแสงสี่ดาวอยู่เลยทุกคน มีหน้าที่โยนนะเนี่ยครับ speed ประมาณบวกหลังเจ็ดสิบหกนะนะครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้นะเพื่อนๆนะเอาให้แบบว่ามัน speed มันโอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะนี่เห็นไหม speed ใกล้ๆกันนะครับตัวนี้จะบวกหลังเจ็ดสิบหกอันนี้ก็เจ็ดสิบหกเหมือนกันแต่ว่า speed ต้นของตัวเนี้ยมันช้ากว่าเนาะนะครับอ่ะก็สามไฟเหมือนกันนะครับ rune ไฟเนี่ยนะครับผมหนึ่งเซตเนาะนะครับหนึ่งเซตก็คือสองเมตรเนี่ยได้ attack บวก แปดเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมก็แนะนำว่าเป็น rune ดาบนะครับกับโทสะเนี่ยจะทำง่ายเนาะนะครับผม หรือถ้าใครไฟแน่นๆเนี่ยก็ใช้ไฟก็ได้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ attack นะครับ อันนี้ก็คือยังเสริมได้นะนะครับถ้าเกิดอยากให้มันแรงกว่านี้ก็เสริมได้เนี่ย นะเสริมเป็น attack บวกเข้าไปเนี่ยไปฟาร์มฝาหัวมาเสริมนะครับ ก็ attack crit damage นะครับแล้วก็ attack ก็คือเน้น attack กับ crit damage เยอะๆ crit rate ร้อยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูการเล่นกันนะครับสำหรับทีมแรกเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเหลี่ยมนะครับเราก็ใช้ Amazon ได้แต่ว่าต้องบอกว่า ถ้ากลางทางนะครับมันมีโอกาสที่ เอ ไอ มันออก skill ไม่ดีนะนะครับทำให้ เอ่อ Amazon มัน skill สองมาแล้วเนี่ยเอ้ย skill ultimate ไปแล้วเนี่ยนะครับกลางทางพอด่านบอสมันก็จะ ยากนิดนึงเนาะนะครับอ่านี่ก็ตีไปนะ แล้วก็เห็นไหมจังหวะบางทีจากไฟมันไม่ออก skill เพื่อนๆนะเออจากไฟมันไม่ออก skill นะครับทำให้เรียมเนี่ยมันใช้ skill ไปแล้วนะครับอ่านี่คือข้อ ข้อเสียอย่างหนึ่งนะนะครับถ้าเกิดว่า damage เราหรือว่า crit rate เราไม่ลอยเนาะสำหรับเจ้า ดัสซิมน้ำนะครับ เวลาเพื่อนๆฟาร์มสามสิบรอบมาเจอกันอยู่แล้วนะฮะอืม เห็นไหม damage มันจะขาดนะครับ แล้วก็ใครที่ทำนะ เอ่อมังกรแทรกนะครับให้แก้เนาะให้แก้ตัวเรียมนะครับผม ให้เอ่อ speed บวกหลังประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหกนะครับ ถ้าช้ากว่านี้เนี่ยมังกรมันจะแทรกนะครับผมเนาะอันนี้ก็ประมาณหนึ่งนาทีแต่ถ้าเกิดว่า เอ ไอ เอา skill ดีๆเนี่ยไม่ถึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้เอาไหมไม่เอาแล้วกันอีกสักตาหนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อว่า เอ ไอ เราจะเอา skill ดีขึ้น นะครับถ้าเอา skill เงี้ยสวยเลยนะทุกคนนะเห็นไหมมันตียังไงก็ตายครับผมระหว่างที่ มันมีเกราะแตกนะนะครับ ก็อาจจะต้องใช้แบบนี้กันไปก่อนนะหรือว่าใครที่ทำ crit rate ร้อยได้เนี่ยทำไปเลยนะครับสำหรับเจ้า ดัสซิมน้ำเนาะนะครับอ่าอันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างชัวร์นะเพราะว่ามีเกราะแตกนะครับ ยังไงก็ตีตายหมดแหละอืม นี่โยนมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ด่านบอสนะครับอันนี้คือ perfect เอ ไอ นะ แต่ต้องมาดูเรียมว่าเรียมจะ skill สามหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมค่อนข้างแรงนะครับแล้วโยนมานะครับตีเข้าไปตีเข้าไปนะฮะ นี่ครับผมเห็นไหมเรียบร้อยนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยถามว่าพี่ทำไมพี่ถึงไม่ใช้ไพ่น้ำต้องบอกว่า ไพ่น้ำค่อนข้างกิน rune นะครับผม ไอ ดี นี้ผมยังทำไม่ได้นะ <laughs> เนี่ยไอดีหลักผมยังไม่ชัวร์เลยนะนะครับผมก็เลยไม่ได้แก้มันอืม ผมก็เลยไม่ได้ใช้ถึงไพ่น้ำเนาะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณที่ไม่มีเหลี่ยมเนาะนะครับใช้ Amazon แทนได้แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้แค่ใส่ rune ไฟ speed ช้าสุดเองนะเพื่อนๆนะเนี่ยใส่ไฟเข้ามานะครับมายืนเฉยๆ นะครับอันนี้น้องเต้าบิ๊กนะก็เป็นลูกเพจนะครับก็ขอบคุณมากแนะนำมาเนาะนะครับแล้วก็ น้องนะฮะเขาก็ เอ่อนะฮะ เคยให้รีวิว ไอ ดี แล้วก็ รับน้องเขารับทำด้วยนะนะครับ นี่นะครับผมนี่ตีเข้าไปนะฮะ เออนะฮะ เป็นไงทุกคน นี่ครับเกาะแตก มันจะค่อนข้างแรงกว่าเดิมเพราะว่า เอ่อเดโบล่านะครับมันเพิ่ม damage ให้เนาะนะครับผมเพิ่ม damage ให้ในทีมด้วย อ่ะนี่ฮะแล้วก็ตีเข้าไป อันนี้นะครับ damage ล้นๆพออยู่แล้วนะครับเพราะว่า damage มาจากเดโบล่าเนาะคือถ้าคุณมีเดโบล่ามืดเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจเลยว่าเรียมมันจะ skill สองหรือเปล่าหรือจะ skill สามด่านบอสนะครับเวลาสี่สิบวิ นะอันนี้คือข้อดีเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของทีมนี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ ไอ พลาดยังไงผมว่ามันก็ยังค่อนข้างชัวร์นะสำหรับทีมมังกรอันนี้นะครับอ่ะลองดูนะครับ เห็นไหมตัว monster มันเรียกว่าตัว damage มันมีแค่แบบเท rune ไปให้เจ้า ดูส้วมน้ำตัวเดียวนะครับ ที่เหลือมันจัดการให้หมดเลยเพราะว่ามันมีเดโบล่า เพิ่ม damage ให้ด้วยนะครับนี่ไงไม่ต้องพึ่ง damage จากเหลี่ยมเนาะเหลี่ยมแบบ เผื่อว่าบางทีใครที่แบบกำลังหาเหลี่ยมเนาะเอ่อกิจกรรมสิบเอ็ดปีไม่ได้เลือกเหลี่ยมมาบางคนไปเลือกฟินิกลมอะไรอย่างงี้แล้วจะแบบว่า จะได้ไม่ต้องแบบโอ้อยากทำทีมมังกรเหลือเกินแต่ว่าขาด damage นะครับอ่ะลองใช้ทีมนี้ดูได้เพื่อนๆเห็นไหม damage พอเลยครับนะครับ แล้วก็ฟาร์มค่อนข้างชัวร์ด้วยนะ ก็เรียกว่าทีมนี้ชัวร์กว่าเรียมนะครับเนาะผมให้ชัวร์กว่าเรียมนะทีมนี้นะครับก็หวังว่า คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะนะครับใครที่กำลังหาทีมฟาร์มอยู่นะครับแล้วก็หรือว่าคุณอาจจะไปซื้อ ไอ ดี มาก็ได้เนาะนะครับ ไอ ดี ที่เขาทำไว้เนี่ยมันยังไม่โอเคเท่าไหร่ นะครับทีมฟาร์มยังไม่โอเคเนี่ยแต่ว่าเราอยากได้มอนที่อยากเล่นไง แล้วมอน ไอ ดี นี้นี่แสงมืดนี่คือมีเจ็ดตัวนะแล้วก็ตัวที่แปดผมเปิดได้เมื่อวานนะครับแล้วก็ เจ้านี่เลยนะครับโอ้โหแล้วมันเล่นยังไงครับ <laughs> เดี๋ยวไว้มารีวิวนะนะครับเนาะ มอนใน ไอ ดี ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะมีโกโจด้วยนะครับแต่ว่าเสียดายไม่ใช่ร่าง collab นะ เออผู้แก้ปัญหาสมาคมปราบมารเนาะนะโอ้โหชื่อยากจังเลยเพื่อนๆอยากดูรีวิวตัวไหนไหมในบรรดาพวกนี้นะครับเดี๋ยวให้ผมรีวิวให้ดูเนาะนะครับแล้วก็ อาร์ ที เอ ใครที่ตีตอนนี้ก็ save แล้วนะว่าแล้วขอกดสักปีกหนึ่งแล้วกันเนาะยังไม่ได้ทำ rune ใหม่เลยนะครับอันนี้ อันนี้แถมแถม <laughs> คือถ้าตีก็ save แหละถ้าชนะเนาะนะครับ วันจันทร์จะได้ stream ไอ ดี อื่นไงเดี๋ยวเอา ไอ ดี นี้มา stream แล้วแบบ มันยังไม่ยังไม่ชัวร์โอ้เจอคนหนึ่งทองนะ season ที่แล้วด้วยนะครับ มา ใครอยากดูรีวิวตัวไหนคอมเมนต์ได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับ แต่ผมก็มี combo ในใจผมอยู่แล้วแหละนะเออนะครับ นั่นก็คือทีม ป้าแสงแต่ยังไม่ได้แก้นะยังไม่ได้ทำ rune มาเมื่อวานเจอป้าแสงเข้าไปทุกคนโอ้โหแบบ โคตรแรงแต่ว่าผมว่าผมจะไปใส่วิวนะกันพวกโดนรี skill จากโอลิเวอร์อะไรพวกนี้เนาะนะครับ นี่ def โคตรเยอะ def สองพันสามเพื่อนๆ เจอซอนย่าก็หยิบทีมแสงล้วนเลยนะ เพราะว่าป้านี่น่าจะหลีก def นะ บู def ห้าสิบอ่ะ แรงว่ะ def ห้าสิบตัวนี้ def อะไร def ห้าสิบเหมือนกันนะครับ มา มาครับผม อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราใช้เป็นตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้ได้นะโกโจนะโกโจได้ เพราะว่าโกโจมันมีใบ passive ด้วยเนาะนะครับ หรือตัวท่านน้ำอีกมีไหมโอ้โหดีเคลมนะครับดีเคลมจริงๆอีฟิตไฟบังคับแบนเลยนะเนี่ยอ่ะอีฟิตไฟบังคับแบนไปแล้วก็เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้เนาะนะครับแบนตัวนี้ไป ตัวนี้มันฮิวเรื่อยๆน่ารำคาญทุกคนนะไปไปครับผมเขาต้องแบนอีฟิตไฟนะครับ ถ้าไม่แบนนะผมบอกเลยว่าใบ passive เพลินอะ <laughs> จริงๆนะนะครับเดี๋ยวเราฝั่งตรงข้ามแบนแป๊บนึงตีให้ดูสดๆเลยนะฮะเดี๋ยวรอบเนี้ยซีซั่นเนี้ยเอาแค่หนึ่งทองก่อนเดี๋ยวซีซั่นหน้าผมตั้งเป้าไว้สองทองขึ้นไปเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมเขาลังเลอยู่นะเอออีฟิตไปแล้วโอ้ไม่แบนอีฟิตด้วยทุกคนไปเดี๋ยวห้าสิบถึกๆไปครับผมก็ไม่เข้าใจฝั่งตรงข้ามนะคือตัวเองหยิบไม้มานะครับแล้วคุณหยิบดีเคลมมานะครับดีเคลมกับไม้นี่คือแบบเออเรียกว่ากดกันเองนะครับแต่เดี๋ยวตัวแรกที่ผมจะเก็บของฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมจะเก็บแวมเนาะนะครับเพื่อที่ไม่ให้มันเล่นเกตนะครับถ้าเก็บตัวนี้เสร็จก็เก็บลิงนะแล้วก็จบเลยปิดงานได้เลยเพราะว่าไม้ตีไม่แรงอยู่แล้วนะครับเพราะมีดีคีลมอยู่เนาะนะครับผมก็น่าจะต้องเก็บแวมแหละแวมมันตัวเล่นเกตเดี๋ยวเอาอีฟิตไฟอัดหน้าไปเลยนะครับวิวไหมไม่วิวด้วยนะครับอ่ะตีมาแล้วตีมาตีมาเอ้ยนะฮะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ตัวนี้จะเบาแล้วนะไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับอืมตันมาเอ้าโดนปิด passive ด้วยเออเป็นไงล่ะเคาน์เตอร์ทำงานแล้วหนึ่งคู่ก็ทำงานได้นะครับเร่งมาแล้วเดี๋ยวลิงเข้าเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรเรามีป้าอยู่นะเดี๋ยวป้ากด skill สองคุ้มกันได้ครับผมนะมองไหมเข้าใครครับหรือจะเข้าอีฟิตเลยผมบอกเลยนะว่าถ้าเกาะแตกเนี่ยนะครับโอ้มี extra turn ด้วยไม่เป็นไรครับต่อให้ก่อนฮะเล่น อาร์ ที เอ ไม่จำเป็นต้องออกก่อนเสมอไปนะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องเร็วกว่านะครับมันอยู่ที่ว่าใครได้ อี เอ็กซ์ มากกว่า <laughs> เอ้าผมยังไม่ได้ตีเลยเดี๋ยวผมยังไม่ได้โชว์อะไรเลยทุกคนนะฮะเออน่าจะ save แล้วแหละไหมไอ้ปีกไอ้ปีกหนึ่งเดี๋ยวไม่ save นะทุกคนเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ลากันไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้านะครับในเอ่อทีมฟาร์มวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม